เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม ENDiNGXD กันอีกแล้ว วันนี้เราก็อยู่กันในซีรีส์
มาส่งวัดกันอีกเช่นเคย
วันนี้เราก็จะมาทำการทำฟาร์มตกปลากันนะครับผมในซีรีส์มักหม mod ซีรีส์นี้นั่นเอง ว้าว ฟาร์มตกปลาที่ผมจะมาทำนั้นก็คือฟาร์มตกปลาแบบ original เลยครับ อันนี้ผมก็ได้แบบมาจากฝรั่งนะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งเครดิตไว้ให้ข้างใต้คลิปนะครับ ก็เรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกเราต้องมีฐานก่อนนะ ฐานกว้าง 5 ยาว 4 นี่ครับ เราต้องทำฐานแบบกว้าง 5 ยาว 4 นะครับ วางเป็นอะไรก็ได้นะครับผม อันนี้ผมแบบคำนวณมาแบบเป๊ะๆเลย ว้าวนี่ครับ เราวางกล่องไว้ตรงนี้นะครับ 2 กล่อง เสร็จแล้วเราก็วางบล็อกตรงนี้ 2 บล็อก 2 บล็อก วางขึ้นมาอันแน่แล้วเราก็ทำการวาง hopper ครับ นี่ hopper ไว้ตรงนี้ปั๊บแล้วก็ต่อไปข้างหลังอีก นี่เป็นไงล่ะ เราให้มันได้แบบรูปทรงประมาณนี้นะครับผม แล้วเสร็จแล้วเราเอาบล็อกมาวางตรงนี้ แล้วเราก็เอาแบบ slab อะไรนะเขาเรียกว่าไอ้ที่เหยียบอะครับ เอาแบบไหนก็ได้นะ มาแปะเอาไว้ ผมเอาแบบสีทองแล้วมันดูเท่ แล้วก็ตรงนี้ เราก็วางบล็อกตรงนี้มาบล็อกหนึ่งครับ วางขึ้น แล้วก็วางบล็อกนี้ เราลองเอาปุ่มมากดเช็คดูนะครับ ว่ามันหันไปด้านไหนนะ โอเค ให้มันหันแบบด้านนี้นะครับ ถ้าเกิดมันหันแบบด้านอื่น เราก็อย่าไปวางมันนะครับ ให้ทุบแล้ววางใหม่ให้มันได้แบบด้านนี้นะ โอเค แล้วก็เอาปุ่มออกครับ เสร็จแล้วเราก็วางบล็อกตรงนี้ต่อ แล้วก็วางบล็อกกล่องดนตรีครับ note block แล้วก็เอา slapper วางไว้ข้างบนครับแบบประมาณนี้นะ ให้มันได้รูปทรงประมาณนี้นะครับ แล้วสิ่งที่เราต้องการต่อไปก็คือ tripwire hook ครับ แปะไว้ตรงนี้น่าดูดีไปดิ แล้วก็ใช้สปริงครับผม โอเค ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็วางน้ำนะ นี่แหละ นี่ยังไม่เสร็จนะครับ เราต้องทำการวาง slapper ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ เพื่อวาง redstone นะฮะ เราต้องวาง redstone ไว้ตรงนี้กับตรงนี้ โอเค ประมาณนี้ใช่ไหม ให้เราขึ้นไปเหยียบดูตรงเส้นได้นี่นะครับ โอเค ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับ ฟาร์มตกปลา เป็นไง ง่ายปะล่ะ เป็นไง 2 นาที 3 นาทีก็เสร็จ โอ้โห ไวจัด นี่ครับ วิธีการตกปลาก็ให้เรามองไปตรงนี้นะ แล้วเราก็ปา hook ไปเลยครับ โอเค วิธีกับใช้ในเทคนิคมันก็คือมันจะทำการกด note block นะครับผม ใช่
มีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูง
ว่ามันต้องกด note block ครับ คอยดูนะครับ มันจะตกปลาได้นะ มันจะต้อง AFK แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม ฟาร์มตกปลา นี่ไงเราได้ปลาแล้ว ที่ผมทำฟาร์มตกปลานี่ไม่ใช่อะไรนะครับ ผมอยากได้แบบสมุด enchant อ่ะ ก็แบบของมันเริ่มน้อยแล้ว เราต้องการสมุด enchant เราตกแต่งไหมตกแต่งฟาร์มตกปลาให้มันแบบน่าใช้ไหม เอาแบบกัน monster ด้วย เอาป่ะ เอาดิ คุยกับใครวะปึ๊บเอาขึ้นไม่ได้ โอ้ยแปลงร่างเป็นค้างคาวดีกว่าครับไอ้แบ็คแมนตัว OP ที่สุดในเกมนี้ เราแปะอันนี้ไว้ข้างบนกั้นเป็นหลังคาไปครับนี่ครับผมเราใช้ให้เป็นประโยชน์นะ ให้มันเป็นหลังคาไปเลยโอเคประมาณนี้ใช่แหละใช่แหละแล้วก็วางบล็อกครับ ปิดไปเลยปิดผนึกปิดผนึกตรงนี้ก็อุดไปได้เลยนะครับ อุดไปได้ตามสบายโอเคอุดไปได้ตามสบายครับ หรือว่าเราจะเว้นไว้ให้แบบเห็นแสงหน่อยว่าตรงนี้มันมีอะไรให้เราเห็นบ้าง โอเคครับ ในบ้านเรามีกระจกเหลือ
นี่ไงจัง
ใช่ของเหลือจากการทำบ้านนี่ครับของเหลือจากการทำบ้านเราก็เอามาแปะนะแปะปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยสวยงาม ดูข้างนอกดิ ได้นะแต่เวลาเรายืนนะดิยืนตรงเนี้ย อ๋อนี่ครับเราต้องประมาณนี้ยืนตรงนี้ โอเคนี่ประมาณนี้ครับเราอย่าให้โดนข้างบนนะถ้าโดนข้างบนแล้วมันจะไม่ติด นี่ครับปึ๊บวางปึ๊บ โอเค ก็ยืนประมาณตรงนี้นะครับเราก็ทุบบล็อกไปแล้วก็วางเป็นสแลบครับ ปึ๊บ โอเค ส่วนข้างล่างนี่เราจะทำเป็นห้องแบบเก็บกล่องไหมกล่องที่ของตกปลาได้อะ นิดเดียวพอแล้ว2กล่องก็พอแล้ว ไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะครับโอเค ปึ๊บปึ๊บอันนี้ให้แบบของ hopper มันตกลงมานะครับ เดี๋ยวครับก่อนปั๊บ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  สวยงาม วางไว้ ปั๊บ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 สวยงามแล้วครับแปะไว้ตรงนี้ แล้วก็ข้างล่างอ๋อมันจะส่งผ่านทางนี้อ๋อเราวางผิดครับผม เราต้องวางขยับมาหน่อยหนึ่งนะ หน่อยหนึ่งเอาเป็นตรงนี้โอเคไปเอาเป็น กล่องไว้ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บแล้วขุดอันนี้ออก แล้วก็ปึ๊บนี่ตรงนี้เราอุดไปครับโอ้ยมืดแหละไปนอนก่อนเดี๋ยวโดนผีหลอกนะครับผมช่วงนี้ผมก็จะกลับมาลงคลิปแบบที่ๆเลยนะผมจะกลับมาลงแบบรัวๆเลย แบบยาวๆครับผม ลงประมาณทุกวันเลยตอนนี้ก็พยายามจะลงคลิปทุกวันอยู่นะครับเพื่อเรียกยอดคนดูให้กลับมาเหมือนเดิมนะโอเคประมาณนี้ครับ ส่วนข้างนอกเราทำเป็นไงดี ทำเป็นห้องไหม เป็นห้อง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้ ปึ๊บ อ่ะเราต้องป้องกัน monster ด้วยนะครับตรงนี้เราก็แปะเดี๋ยวแปะเป็นประตูนะ ประตูครับประตูเลยละกันปึ๊บ ประตู สวยงาม
แปลงร่าง
แปะหลังคาครับแปะหลังคา โอเคสวยงาม อันนี้เอาลงมา นี่ฮะเราต้องมีแบบ texture ออกมาข้างนอกด้วยนะครับ แบบยื่นๆนะหลังคายื่นๆ มันจะทำให้ Minecraft ดูดีครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนี่ไง ดูดีไปเลยไหมล่ะ ไอ้ตรงนี้มันรู้สึกอึดอัดอ่ะ ผมขยายไปหน่อยได้ไหมขยายเอามาแค่ตรงนี้พอ ไม่เอาเอาประมาณตรงนี้ โอเค แล้วก็แปะกระจกไว้ตรงนี้ครับ ปึ๊บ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  ปึ๊บ โอเคครับ นี่ก็ฟาร์มตกปลานะ ปึ๊บปึ๊บ นี่ โอเค มีลูกเล่น โอเคครับ สวยงามละ ปึ๊บปึ๊บ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราแปะไฟ ไว้แถว โอเค ประมาณนี้ครับผม นี่ก็เป็นฟาร์มตกปลาของพวกเราเองนะครับผม นี่เป็นไงล่ะ ดูดีไปเลยปะล่ะ ข้างบนมันดูไม่นูนอะเราจะทำให้มันนูนๆดีกว่าครับ ตรงนี้คือตรงกลาง ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้ครับ ก็ดูดีแล้วครับผม ก็แบบโอ้โห โคตรดูดีเลยครับ นี่เดี๋ยวผมจะถ่าย insert ให้ดูนะครับผม insert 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 ก็หมู่บ้านเราก็เริ่มแบบดูดีแล้วครับ ไม่ใช่หมู่บ้านดิ มันไม่ใช่หมู่บ้านนะครับคุณผู้ชม มันก็หมู่บ้านเหรอวะ เออ หมู่บ้านนั่นแหละ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ก็ ขอบคุณครับ ไปละ จุ๊บๆแหม
ตัวผมแม่งก็ไม่ค่อยดีตัวคุณก็แม่งโคตรดูไม่ดีคำพูดของกูแม่งกูไม่มีของกูแม่งโคตรจะมีราคาเลยกูจะไม่ได้ทำคุณก็ไม่สวยนะคุณก็สวยแต่คงจะไม่รวยละ
เอ้ย
Ending on the track.
เอ้ยกูเอนนิ่งเอ I don't wanna be กูเอนนิ่งเอ I แม่งโคตรจะดี กูเอนนิ่งเอ I don't wanna be กูเอนนิ่งเอ I แม่งโคตรจะดี